สวัสดีค่ะ ชื่อแนทนะคะ ตอนนี้ก็ทำจำหน่ายพวกเครื่องซักผ้าอบผ้ารีดผ้าในอุตสาหกรรมอะค่ะ และก็พวกเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ ที่เลือกใช้เตียงปรับระดับไฟฟ้านะคะ เนื่องจากด้วย เราไปทำ ICSI มานะคะ ตอนหลังจากที่เรามีการฝังตัวอ่อนไปอะค่ะ เราอะได้ศึกษามาแล้วว่าแม่ๆที่เขาแบบมีลูกยากอะเขาแบบจะต้องนอนติดเตียงนะ ก็เลยเคยไปคอมเมนต์ถามเขาว่าแบบระยะเวลาในการติดเตียงเนี่ยประมาณเท่าไหร่เขาก็แนะนำว่าอย่างน้อยอะ1เดือนแผนตั้งใจไว้ว่าแบบจะติดเตียงแค่1เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตอนแรกที่เรานอนนะคะ เรานอนเป็นโซฟาที่มันปรับระดับได้ เหมือนด้วยความที่มันเป็นโซฟา มันมีความนุ่มยวบ เกินไป เวลาที่เราแบบจะลุกขึ้นยืน จะลุกนั่งกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้เหมือนเราต้องเกร็งหน้าท้องเยอะมาก มันก็เลยทำให้เราแบบว่า มีเลือดออก ค่ะ พอวันนั้นที่แบบมีเลือดออกคือเราตกใจมาก เราก็แบบรีบไปหาคุณหมอ เขาก็เลยบอกว่าเราเป็นแท้งคุกคามนะ ควรนอนเฉยๆจริงๆปกติอะค่ะ พวกแม่ๆที่ทำ ICSI อะค่ะ เขา จะต้องมีเลือดอะค่ะ มันจะสามารถออกได้อยู่แล้ว เป็นปกติเราก็จะมีแบบฉีดยากันแท้งทุกอาทิตย์ แต่ปกติอะมันจะออกมาเป็นแบบ เลือดสีน้ำตาล มันจะไม่เป็นสีแดงสด แล้วแต่ว่าครั้งนั้นนะคะมันเป็นสีแดงสด ใช่ อาจจะด้วยที่เราเกร็งเวลาที่เราลุกนั่งแล้วก็ เวลานอนอย่างเงี้ยค่ะ โซฟาคือมันแบบยวบมาก มันคือด้วยความที่มันต้องทำให้นิ่มนั่งสบายเนาะ แต่มันอาจจะไม่เหมาะกับคนท้องแบบเรา แล้วเราได้คุยกับเพื่อน เพื่อนก็แบบแนะนำว่าลองดูพวกแบบเตียงปรับระดับไฟฟ้าดู เพราะว่าก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเหมือนกันแบบมีเพื่อนของเพื่อนอะค่ะ ตั้งครรภ์อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็ใช้ เตียงปรับระดับไฟฟ้า แล้วแบบมันจะช่วยลดเรื่องการเกร็งหน้าท้อง ค่ะ คือไม่เคยมีความรู้ไม่เคยคิดถึงตัวเรื่องนี้มาก่อน เราก็เลยลองศึกษาหาข้อมูลดูในอินเทอร์เน็ตอะค่ะ แล้วก็ ลองทักไปถามแอดมินเพจ เขาก็ให้คำปรึกษาที่ดี แล้วก็มีแบบให้เราอะค่ะ สามารถเข้าไปชมสินค้า เข้าไปทดลองนอนได้ ก็เลยให้แฟนไป พอแฟนไปลองทดลองนอนโอเคก็คือมันตอบโจทย์เราตรงที่ว่าแบบแฟนลองนอนแล้วเออมันไม่เกร็งนะมันแบบปรับขึ้นมาได้เลยแฟนก็ดูคุณภาพอย่างเงี้ยค่ะก็มั่นคงแข็งแรงเห็นโช้คด้านในก็โอเคใช้โช้คที่ใหญ่แบบว่าราคาเนี้ยคือคุ้มแล้วมันไม่ใช่ว่าแบบใช้ปี2ปีแล้วแบบมันจะพัง เพราะว่าเราก็มีแผนที่จะมีลูกคนที่2ต่อ ค่ะยังไงก็คือแบบใช้ได้ยาวนานแน่นอนค่ะ ของพี่จะนอนก็คือนอนนิ่งๆเลย เวลาแบบแปรงฟันก็แปรงบนเตียงเลยก็คือแบบเนี่ยปรับขึ้นมาลุกขึ้นมานั่งแปรงฟันกินข้าวบนเตียงหมดเลยค่ะยกเว้นแค่เวลาแบบเราต้องทำธุระแบบถ่ายหนักถ่ายเบาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่นั้นจะเดินแค่นั้นจริงๆ พอเขามาติดตั้งอย่างเงี้ยค่ะเราได้ทดลองนอน ก็คือหลังจากนั้นก็คือไม่มีเลือดออกอีกเลยก็ รู้สึกนอนไปติดเตียงไป3เดือนได้ค่ะ3-4เดือนแล้วก็จากนั้นมาก็คือไม่ได้ขึ้นไปนอนข้างบนอีกเลย เนี่ยอย่างท้องแก่อะค่ะ เราได้ใช้เตียงปรับระดับไฟฟ้าใช่ไหมคะมันก็ทำให้เราแบบได้นอนท่าที่เรานอนได้สบายคือเราไม่สามารถนอนราบเหมือนเดิมเหมือนตอนแรกๆได้แล้วอะค่ะ พอท้องแก่พี่ก็จะมีอาการปวด ปวดข้อเท้าตะคริวกินบ่อยแล้วก็ปวดหลังด้วยปวดหลังนี่คือหนักสุดเลย นี่ก็เลยแบบเวลานอนก็ต้องแบบยกเท้าขึ้นยกทั้งหลังขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบปรับระดับให้เราสบายที่สุด ค่ะ อ๋อมีใช่กรดไหลย้อนพี่เจอตั้งแต่ตอน2เดือนเลยตอนท้องอ่อนๆ2เดือนก็เป็นก็ทานอะไรไม่ค่อยได้ก็คือต้องแบบนอนให้มันได้แบบระดับ45องศาอะไรประมาณเนี้ยค่ะ พอท้องแก่ก็เป็นเหมือนกันกลับมาเป็นใหม่เนี่ยค่ะพี่เวลานอนก็เลยต้องแบบนอนราบไม่ได้แล้ว ใช่ก็ยังต้องแบบนอนเป็นแบบ ปรับ45องศา ก็คือใช้ได้ตั้งแต่แบบว่าท้องอ่อนแล้วก็พอท้องแก่ก็จำเป็นเหมือนกันค่ะเพราะว่าแบบท้องจะอืดง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงนี้ ได้ใช้แน่นอนมีประโยชน์แน่นอนค่ะ ก็ตั้งแต่หลังฝังตัวอ่อนมาใช่ไหมพอพี่เป็นแท้งคุกคามช่วง เดือนที่สองจากตอนท้องเดือนได้2เดือนนะคะก็ยาวมาจนถึงตอนเนี้ย8เดือนแล้ว ก็ประมาณ6เดือนค่ะก็ถือว่าคุ้มค่ามากอะค่ะที่แบบว่าซื้อมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การบริการของแอดมินล่ะค่ะ ตั้งแต่แรกเลยที่แบบว่าสอบถามเข้าไปในทางเพจของ TOP LATEX นะคะ ก็เขาให้บริการที่ดีให้ความรู้ดี แล้วก็มีให้เราทดลองสินค้า เราได้เห็นสินค้าจริงว่าเป็นยังไงทดลองนอน แล้วก็คุณภาพสินค้า อย่างที่บอกที่ว่าแฟนเขาแบบ เขาก็เป็นพวกช่างอะไรอย่างเงี้ยเนาะดูพวกเครื่องซักผ้าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้ว่าแบบโช้คแบบไหนดีไม่ดีเขาก็เห็นว่าโครงสร้างด้านในของเตียงค่ะ ค่อนข้างแข็งแรงแล้วแบบ ทนมากอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ค่ะ แล้วก็ยังไงคุ้มแน่นอนคงไม่พังง่ายๆ <laughs> ตั้งแต่ใช้มาไม่เคยมีปัญหาอะไรเลย ความคุ้มค่าก็คุ้มค่ามากนะคะ คุ้มค่ามากที่สุดเลย ช่วยเรา save ปกป้องแบบครรภ์ของเราไม่ให้เกิดภาวะแท้งคุกคาม แล้วก็ มันใช้ได้ระยะยาวอะค่ะ ด้วยที่ว่าวัสดุมันเป็นวัสดุที่ดีแล้วก็คงทนอย่างเงี้ยค่ะ ใช้วัสดุดีหมดเลย ค่ะ ก็อยากให้แม่ๆได้ลองใช้ดูนะคะ ถ้าแบบแม่ๆท่านไหนที่แบบว่าเป็นกังวลเหมือนแบบท้องอ่อนๆแล้วเป็นกังวลว่าแบบเราจะแบบเป็นแท้งคุกคามไหมก็อยากให้ลองใช้เตียงปรับระดับดูอะค่ะ มันจะดีกว่าพวกแบบใช้โซฟาไฟฟ้าอะไรอย่างนี้เยอะเลย